ในช่วงที่สองนะครับแหมโชคดีได้คุยกับอาจารย์เจตและได้คิวแล้วเราต้องถามอาจารย์เจตแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับขาที่6ขาดมันบอกขาที่7ไม่มีขาที่7ขาดมันบอกไม่มีขาที่8โอ้เขาก็วาจาสิทธิ์แล้วขาที่8กับระเบิดด้าเอ้าเฮ้ยตา รัฐบาลช่วยเหรอไม่ใช่อะไอคนที่เหยียบมันห้อยหลวงปู่เจียงอติโยให้ชิบหายตกลงนี่เลิกพึ่งรัฐบาลและทหารพึ่งพระกันเลยดีกว่าใช่ไหมแล้วมันเอายังไงกันแน่รัฐบาลไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยประชาชน มันจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวเองได้ยังไงสวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับท่านมนุวิทย์ครับ
อาจารย์เจตครับมาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยขาที่6บอกไม่มีขาที่7พอขาที่7บอกไม่มีที่8พอขาที่8มันบอกอ๋อหลวงปู่เจียงช่วยแล้วเอากับแม่งดีครับ
นี่ไงครับท่านมนุวิทย์พูดเรื่องนี้เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหมครับ
ฮะ
ผมนึกถึงการรบสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
มันไม่มีไอ้พวกตัดตอนอยู่ 2-3 ตอน
ครับ
คือ การทูตสมัยโบราณเนี่ย มันไม่ได้เป็นการทูตที่เป็นเอกเทศ แล้วมันไม่ได้เป็นการทูตที่ผ่านระบบแบบ นักการเมืองไอ้แบบประเภทเราคุยกันทุกวันประชาธิปไตย
ครับ ครับ
พระมหาทรงแต่งตั้งแม่ทัพถูกไหมครับ
ครับ
แม่ทัพนั้นก็จะพิจารณาว่าถึงครานี้ต้องไปคุยกัน
ครับ
ถึงครานี้ต้องส่งคนไปด่ากัน
อ่า
ถึงครานี้ต้อง รบแบบเอากำลังพลเข้าสู้กันแบบจำนวนหมู่มาก
อ่า
ถึงครานี้ต้องเป็นสงครามแม่ทัพอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นการทูตมันอยู่ภายใต้การตัดสินใจทางการทหาร
ครับ
แต่ทุกวันนี้การทูตมันไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้การตัดสินใจทางการทหาร มันเป็นเรื่องคู่ขนานกันไป ไอ้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะชอบไปพูดว่ากูตอนนี้ต้องเป็นการทูตตอนนี้ต้องเป็นการทหาร คือจริงๆเวลาเป็นศึก มันคือการทหารทั้งสิ้น
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าในการทหารนั้นมันมีสิ่งที่เป็น แยกย่อยอยู่เช่นการทูต เช่น การเมือง เช่น การเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ
ครับ
หรืออะไรสารพัดในนั้นที่มันจะสามารถคุยได้เช่น ถ้ารบต่อไปแบบนี้ สิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
ฝ่ายที่รบกันทั้งสองฝ่ายคนต่างก็ไม่มีเงินละนี่คือการเศรษฐกิจ
อืม
มันก็ต้องมาคุยเรื่องการทูตว่า ส่งคุณไปคุยดิ
ครับ
มึงจะสู้กันต่อไหมถ้าสู้กันต่อเจ๊งกระบงทั้งคู่นะเว้ยพอไหมล่ะ
เออ ใช่
แต่บริบททุกวันนี้เนี่ยมันตีคู่ขนานไงครับและไอ้ที่เป็นบริบทที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือไอ้การเมืองนี่แหละ
อืม อืม
สมัยก่อนไอ้การเมืองไม่เป็นแบบทุกวันนี้เพราะว่า
ครับ
เป็น สมบูรณาญาสิทธิราช
ครับ
คือราชา กษัตริย์ทรงมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
เมื่อโปรดเกล้าแม่ทัพถ้าแม่ทัพนั้นเป็นแม่ทัพที่ได้ ดาบอาญาสิทธิ์ได้ธงอาญาสิทธิ์ไป
อ่า ครับ
แม่ทัพตัดสินใจเองหมดคือจะเป็นเรื่องทูตแม่ทัพก็ตัดสินใจ จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แม่ทัพตัดสินใจ
ครับ ครับ
มันก็คือเส้นที่เป็นเส้นตรงลงไปอันนี้เราไม่ได้บอกว่าอยากที่จะให้ทหารเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะมันคนละเรื่องนะครับ
ครับคนละเรื่องใช่ครับครับ
แต่ในการ นี่เนี่ย การมีเรื่องอย่างกฎอัยการศึกแต่เดิมที่เขาเขียนไว้วันนี้ยังนะครับพอการประกาศกฎอัยการ
ครับ ครับ
แม่ทัพที่อยู่ในพื้นที่นั้นจึงดูแลทุกอย่างไงครับ
เออ
เพราะเหตุว่าพอเป็นศึกการประกาศกฎอัยการศึกมันก็บอกชื่ออยู่แล้วอัยการศึกถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้แหละ สิ่งที่เราขาดหายไปทุกวันนี้เนี่ยคนที่ทำหน้าที่ต่างพระเนตรพระกรรณทั้งในเรื่องของการบริหารราชการในลักษณะของการเป็นศึก หรือเรื่องของการทหารรวมถึงเรื่องของภาวะสงบคือเรื่องของการดูแลการปกครองทั่วไปเนี่ย
ครับ
มันไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่เดิมมาเนี่ยตอนที่มีเป็นสมุหนายก
ครับ
กับสมุหกลาโหมเนี่ยนะครับ
อืม
ต่างพระเนตรพระกรรณในเรื่องของการปกครองอะไรทั้งหลายแบบลักษณะเหมือนมหาดไทยทุกวันนี้
ครับ
ก็จะดูแลโดยสมุหกลาโหม
อืม
ใน โทษเป็นสมุหนายกแต่ส่วนเรื่องการทหารเรื่องอะไรก็จะเป็นสมุหกลาโหมดูไปถูกไหมครับ
ครับ ครับถูกต้องครับ
ผู้ที่เป็น ผู้ทำหน้าที่เบ็ดเสร็จก็คือพระมหากษัตริย์
อืม
พอวันนี้เนี่ยเรามีไอ้ระบอบประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ยเข้ามา มันกลายเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนดูกลาโหมดูมหาดไทย
ครับ
แต่ในภาวะการศึกเนี่ย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมสมัยใหม่เนี่ยมีการต่างประเทศมีการพาณิชย์มีอะไรเยอะไอ้พาณิชย์ก็บอกว่าเราต้องค้าขายกับกัมพูชาเว้ย
เออ
ไอ้การต่างประเทศเราต้องค่อยๆคุยนะละมุนละม่อมเพราะอะไรเพราะว่าเราถูกชาวโลกจับตาดูอยู่
เออ
ไอ้เด็กดีอย่างเราจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นเด็กหงอเนี่ย
อืม เออ
ต้องหงอต่อไป
เออ
เพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดเกเรถ้าเกิดดื้อจะกลายเป็นเด็กไม่ดีของชนชาวโลก
ครับ
พวกนี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่เกิดปัญหาท่านบรรณวิทย์แล้วก็เป็นสิ่งลากถ่วง
ครับ ครับ
และที่ท่านบรรณวิทย์พูดถึงเรื่องที่ปัจจุบันเขาเรียกว่าสายมูนะครับ
ครับ
ก็จะกลับเข้าสู่กลไกโบราณแล้วล่ะ
ครับ
กลไกโบราณที่ผมพูดถึงตรงนี้คือพระมหากษัตริย์ทรงโปรดเกล้าแม่ทัพไปถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายก็ปลุกเสก
ครับ
เป่ากระหม่อม
ครับ
เสกอาวุธ
ครับ
ให้เครื่องรางของขลังเป็นเสื้อยันเป็นผ้าประเจียด
ครับ
เป็นสักเป็น พระเครื่องเป็นอะไร เนี่ยถ้าเกิดขาที่8แบบที่ท่านบรรณวิทย์พูดนะครับ
ครับ
ตอนนี้แปลว่าไอ้ระบบแบบที่มันเกิดขึ้นตามไอ้ระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ครับ
ส่วนพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยยังทุกอย่างเป็นปกติดีทุกอย่างเลย
ครับ
แต่ไอ้ส่วนประชาธิปไตยไอ้ตรงที่มันทำกันนั่นนะ
ครับ
พวกนักการเมืองมันทำกันจนวิบัติไง
อืม
แล้วข้าราชการก็ไปช่วยกระพือโหมไฟทำให้ความวิบัติมันยิ่ง ลุกลามบานปลายเข้าไปใหญ่
ครับ
มันก็เลยทำให้เด็กดีอย่างเราซึ่ง ป้องกันตัวเองได้ ปกป้องอธิปไตยได้ กลับกลายเป็นป้องกันตัวเองก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอีกคนเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็รุกรานถูกไหมครับ
ใช่ครับไอ้อาวามันก็มันแทรกแซงเราครับ
ใช่ถูกต้องมันรุกรานโดยที่ว่าไอ้ตะวันออกเฉียงเหนือมันก็กระหนาบเรามาเพราะมันรบกับเรา
ครับ ครับ
ไอ้ทางใต้ก็วุ่นวายยุ่งเกี่ยวกับเรากลายเป็นว่า หน้าด่านเรากำลังรบ หลังด่านถูกดึงขา
ครับ
มันเป็นซะอย่างนี้
อืม
พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ การที่จะแก้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยในไอ้ ระบอบที่ มีนักการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ย มันก็เลยแทนที่จะสานร่างแหกลายเป็น
อืม
สิ่งที่สามารถใช้ทำประโยชน์ได้
อืม
กลับกลายเป็นว่าเราติดแหนั่นเอง
ใช่
แทนที่จะเอาแหเนี่ยไปโยนเพื่อจับปลามา
อืม
กลายเป็นว่าเราเป็นลิงติดอยู่ในแห
ใช่
แล้วก็แก้แหออกไม่ได้เพราะอะไรเพราะนักการเมืองลองไล่เรียงมาดิครับต่อให้มันตอนนี้
เออ ครับ
แล้วนายรัฐมนตรีคุณอนุทินอาจจะทำเหมือนขึงขังตึงตังอะไร
ครับ
แต่เขาจริงๆเนี่ยเดินหน้าได้หรือเปล่า
ไม่ได้เลยครับสแกมเมอร์ไม่ได้เลยครับตั้งแต่คณะกรรมการ MOU 15 คณะมาเลย
ใช่ไหมครับ แล้วมันก็เป็นสถานการณ์ที่มันตกติดมาตั้งแต่ตอนนู้นตอนที่คุณภูมิธรรมไปเริ่ม
ครับ ครับ
ถ้าตอนนั้นคุณภูมิธรรมไม่ไปคุย มันก็จะเป็นหนังคนละม้วนละ
ใช่
เราอาจจะจบเรื่องไปได้แล้ว
ใช่ได้ภูมิต่ำนี่แหละ
เหมือนกัน
ครับ
คุณอนุทิน อาจจะดูเหมือนถูกบีบ
อืม
แต่ถ้าคุณอนุทินได้แจ้งไปกับทาง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมตอนนั้นเนี่ยว่า เฮ้ยปฏิญญาสันติภาพเกิดไม่ได้ หยุดยิงยังไม่สามารถปฏิบัติตามหยุดยิงจะสันติภาพได้ยังไง
เออ
จริงๆมันต้องไล่เรื่อยมาอย่างนี้
อืม
ถ้าตามลำดับหยุดยิง
ครับ
เสร็จแล้วก็ อย่าศึกกันใช่ไหมอาร์มิทิสก็คือ สงบศึก
ครับ
หยุดยิงสงบศึกเสร็จแล้วถึงจะเป็นสันติภาพดิ
ถูกต้องครับ
มันเหมือนท่านบรรณวิทย์เด็กกำลังต่อยกันอยู่นะ
ครับ
ครูก็บอกว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกัน
เออ
มันต่อยกันอยู่อ่ะ
อ่า
มึงต้องเลิกต่อยกันก่อน
ครับ
แล้วก็ ระงับการทะเลาะกัน นั่นถึงเป็นเพื่อนกันได้
เออ
ทีนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์มาถึงปุ๊บใช่ไหมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาถึงปุ๊บใต้สันติภาพ
อืม
มันข้ามไป3ขั้นเลยอ่ะ
อืม
ไอ้ หยุดยิงมันยังไม่ได้ปฏิบัติเลยเพราะมันก็ยังยิงอยู่ แล้วหลายคนท่านมนวิทย์ผมก็งง หลายคนที่ผมคุยด้วยนะเขาบอกคิดตามผมไม่ได้ ผมบอกว่าทุกครั้งที่กับระเบิดมันระเบิดถ้าไม่โดนคนของเราแปลว่ามันยิงมาโดยที่ไม่โดนคน
ใช่
ถ้าเกิดกับระเบิดระเบิดโดยโดนคนซึ่งคนนั้นเป็นทหาร ถือว่ามันยิงทหารเรา
ใช่
ถ้ากับระเบิดระเบิดแล้วไม่ได้โดนคนที่เป็นทหารแต่โดนคนที่เป็นพลเรือนถือว่ามันยิงพลเรือนเรา
ถูกต้องครับ
คนก็บอกว่ากับระเบิดมันจะไปเหมือนกับยิงได้ยังไง ก็มันต่างไงกับยิงอ่ะ
เออ
มันก็อยู่ภายใต้ดินระเบิดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันก็เป็น arm attack ไหมมันก็เป็นการ โจมตีด้วยอาวุธถูกไหม
ใช่ครับ
กับระเบิดมันคืออาวุธและเป็นอาวุธที่ร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธที่เห็นเห็นด้วย
ใช่ครับ
มันเป็นอาวุธซ่อนเร้นเป็นอาวุธแอบแฝงถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วถามหน่อยว่า บรรดาคนที่เป็นภาคีสมาชิกอนุสัญญาออตตาวาทั้งหลายเนี่ย รัฐบาลไทยนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเคยเรียกร้องอะไรไหมว่า ญี่ปุ่นคุณให้ทุนกัมพูชาไม่ใช่เหรอ
เออ
คุณเป็นภาคีอนุสัญญาออตตาวาแล้วคุณเป็นโต้โผหลักด้วย
เออ
เขาให้มี ไอ้ทุ่นระเบิดไว้แต่แค่ไว้สำหรับฝึกอะ
เออ
ฝึกอะไรฝึกเก็บกู้ฝึกหลบหลีกฝึกอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วเอามาวางทำไมไม่ตัดทุน
เออ
ทำไมไม่ดำเนินการแล้วอเมริกาเนี่ย
เออ
ทุนยังมีอยู่ในประเทศไทยคุณต้องให้เคลียร์ทุนให้หมดก่อนดิ
เออ
แล้วคุณต้องให้หยุดยิงจริงๆมันถึงจะมีสัญญาสงบศึกกัน
อืม
และถึงจะมามีสัญญาสันติภาพไอ้นี่กับโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้ข้ามไปเลย
อืม
คุณอนุทินก็ไปตอบรับจะมาบอกว่าเฮ้ย ต้องเกรงกลัวอเมริกาแล้วทำไมหลังจากนั้นบอกว่าฉัน ระงับละ
เออ
ปฏิญญาสันติภาพทำไมระงับได้แล้วทำไมตอนแรกทำไมกลัว
เออใช่ใช่
และที่สำคัญไอ้ที่ไปลงนามไอ้ rare earth เนี่ยนะ
Rare earth rare earth เออ
ครับไอ้แร่ที่มันเป็นแร่ หายากหรือว่าแร่ที่มันเป็นแร่ ต้องมีการใช้ที่มันมีเทคนิคเทคโนโลยีสูงเพราะว่ามันจริงๆมีพิษมีภัยอะไรพอสมควรถึงแม้มีประโยชน์มากมายก็ตาม
ครับ อืม
จีนคือคนที่ทำ rare earth ดีที่สุดในโลก
อืม
ปริมาณ rare earth อยู่ที่จีน 80-90% ของโลกถูกไหมครับ
อืมใช่ถูกต้องครับ
ทำไมไม่ลงนามกับจีนเพื่อที่จะให้จีน ถ่ายทอดเทคโนโลยีในการใช้ rare earth ให้กับเรา
เออ
ไม่ต้องเสียทรัพยากรให้ใครด้วย
เออ
อันนี้อเมริกาจะมาขอใช้ rare earth ก็เท่ากับว่าอเมริกันได้เอาไปใช้อีกแล้วถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
อเมริกันใช้น้ำมันไทยเอาไปขายอเมริกันใช้ก๊าซธรรมชาติไทยเอาไปขายอันนี้ก็อเมริกันจะมาใช้ rare earth ไทยเอาไปขายอีก
ใช่
ทำไมเราไม่ทำความตกลงทำข้อตกลงกับจีนแล้วมาพัฒนาศักยภาพในเรื่อง rare earth ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งศักยภาพในการนำมาใช้ประโยชน์ในการสร้างผลิตภัณฑ์ ในการนำไป ใช้ในด้านกิจการต่างๆไม่จำเป็นที่ต้องเสียไปเอาเทคโนโลยีจีนมาผมเชื่อว่าเทคโนโลยีจีนไม่ด้อยไปกว่าอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งในเรื่อง
ใช่ครับ
rare earth
ครับ
เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยอาจจะมีหลายอย่างที่มันสูสีหลายอย่างอเมริกาอาจจะยังนำหน้าอยู่แต่ผมว่า rare earth เนี่ยจีนเนี่ยเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมไม่ทำแบบนั้น
อืม
นั่นก็แปลว่าที่คุณอนุทินไปลงนามเนี่ย เอาละถึงจะต่างกับตอนคุณภูมิธรรม แต่ก็ยังไม่ได้ให้ผลดีอะไรกับประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วถามว่าวันนี้ประเทศไทยเราเป็นเด็กดีจนเป็นเด็กหงอ
เออ
แล้วประเทศกัมพูชาไม่เห็นมีใครไปด่าว่าเลย
อืม
สำหรับผมเนี่ยกัมพูชามันคือเด็กเลวท่านบรรณวิทย์
ใช่ครับไม่เคยทำตามเลย
ไอ้เด็กเลวมันกลับไม่กลัวว่าใครจะว่ามัน
เออ
แล้วก็ไม่เห็นมีชนชาวโลกที่ไหนว่ามันเลย
เออทำไมว่าแต่เรามันเออ
ผมก็เลยมีทฤษฎีแบบ หลายๆคนเขาว่าผมแบบทฤษฎีบิดเบี้ยวแต่ก็ช่างเถอะ
ครับ
ผมบอกว่าเรามีทฤษฎีง่ายๆเด็กเกเรเด็กดื้อ จึงจะมีคนเคารพเกียรติเคารพศักดิ์ศรี
อืม
จึงจะมีคนเกรงใจบ้าง
ครับ
เด็กดีเนี่ยคนไม่เคารพค่อยเคารพเกียรติเคารพศักดิ์ศรี
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยยำเกรงแต่ถ้าเด็กหงอแบบที่เราเป็นเนี่ยคนย่ำยีเลยครับ
อืม ใช่ใช่เราโดนย่ำยีอยู่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สำหรับผมนะทฤษฎีง่ายๆมันต้องเกเรบ้างดื้อบ้าง
อืม อืม
ถ้าไม่เกเรถ้าไม่ดื้อเลยเนี่ยนะครับ คนก็จะ ไม่ให้ความใส่ใจกับเรา
เออใช่
แล้วก็จะเอารัดเอาเปรียบเรา และแม้กระทั่งเพื่อนบ้านคือที่มันเป็นคำแปลภาษาไทยอะเนาะ
ใช่ เออฮะ
บ้านติดกันเนี่ยไอ้คนบ้านติดกันเมืองติดกันเนี่ย ถามว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่ามันเป็นเพื่อนกันแบบนี้ได้เหรอครับ จริงๆทั้งมาเลเซียทั้งกัมพูชาเนี่ย ไอ้กัมพูชาเนี่ยเพื่อนเราเผาเรือน
ใช่
ไอ้มาเลเซียเนี่ยเพื่อนคิดเป็นอื่น
เออใช่อีก
ไอ้สหรัฐอเมริกานี่ เพื่อนแชร์เชือนไม่สนใจ
เออใช่
คือกูอยากได้รางวัลโนเบลกูก็เลยต้องบังคับให้พวกมึงปฏิญญาสันติภาพ
เออ เออ
และจริงเนี่ยกูก็แอบคุยกับอันวาแล้วว่าอันวาเราเอาไงกันดีวะตกลงกันแบบนี้ดีไหมไปล่าไอ้ฮุนมาเน็ตมา
อืม อืม อืม
แล้วก็มันมาคุยกับอีตาอนุทินนี่
เออ
ว่าให้มันพวกมันทำแบบนี้เว้ย
เออ
แล้วทำไมเราไปทำตามอะไรกันหมดอ่ะ
เออใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ มันจะต้องเป็นอีกคำรบหนึ่งแล้วไหมที่เราต้องตัดไอ้ภาคการเมืองออกเพราะภาคการเมืองเอายังไงก็ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เรื่องอยู่ดีอ่ะ
เออ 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 เออ
ก็เป็นแบบแต่เดิมเลยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งแม่ทัพ บรรดาพี่น้องชนชาวไทยทั้งหลายก็ช่วยกันทำยังไงดูแลบ้านเมือง
อืม
ตัดนักการเมืองออกจากสมการไปเลย
อืม
บ้านเมืองมันควรจะดีกว่าเพราะว่านักการเมืองเนี่ย ทั้งนักการเมืองที่พูดระหว่างประเทศนักการเมืองที่พูดพาณิชย์นักการเมืองที่พูดกลาโหมนักการเมืองที่พูดอะไรมันก็แผ่นเสียงตกร่องและไม่สามารถที่จะทำงานทางปฏิบัติได้เลย
อืม อืมอืม
และยังไม่พอมีไอ้นักการเมืองที่ไม่ได้ดูแลเรื่องการบริหารจัดการแผ่นดินก็ยังมาตีฆ้องร้องป่าวมึงเอ้ยไปทำแบบนี้อเมริกาก็จะ
อืม
ต้องมาถล่มมึงเอาชนชาวโลกเขาจะว่ามึง คือพวกฝ่ายค้าน
อืม
ตกลงมึงไงมันมีฝ่ายค้านกลุ่มหนึ่งซึ่งตอนที่ตัวเองทำเนี่ยนะ วินาศสันตโร
ใช่
พอคนอื่นทำมันแค่อยู่ในระดับวิบัติเนี่ยนะ
อืม
คุณก็ยังไปด่าว่าเขาก็คือพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ส่วนพรรคประชาชนไม่เคยได้ทำอะไรเลย
อืม
แทนที่จะเข้ามาร่วมทำก็แอคอาร์ตมีท่ามีทางฉันไม่ทำฉันจะอยู่อย่างนี้ฉันจะคุมเธออะไรก็ว่าไป แล้วตกลงบ้านเมืองอยู่ที่ไหน
อืม
มันถึงเกิดเหตุเป็นแบบที่ท่านบรรณวิทย์ถามผมไงว่า
ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
อืม
ก็คนมันไม่ได้เรื่องนะท่านบรรณวิทย์
ใช่ครับ แหม ต้องถามอาจารย์เจตนะครับผมความรู้เรื่องนิติศาสตร์น้อยอาจารย์เจตครับขณะนี้เขาบอกเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยผมก็ยังงงนะครับระบอบประชาธิปไตยก็ต้องฝ่ายค้านหนึ่งฝ่ายรัฐบาลหนึ่งไอ้นี่ปกครองระบอบประชาธิปไตย ฝ่ายค้านตั้งรัฐบาลตั้งเสร็จฝ่ายค้านก็ไปค้ำรัฐบาล ฝ่ายค้านค้ำรัฐบาลถ้ามึงไม่ทำตามใจกูก็จะอภิปรายมึง แล้วเวลาประชุมกูก็จะไปยกมือให้องค์ครบแล้วเวลานั้นกูกลับมาฝ่ายนี้แล้วเกิดนะมันอะไรกันนี่ครับอาจารย์ผมว่ามันจะบ้ากันใหญ่แล้วนะครับเนี่ย
คือเรียนอย่างนี้ครับท่านมณวิทย์คือคำอธิบาย มันต้องอธิบายโดยที่เอา สิ่งที่ชนชาวโลกเขาเคยทำกัน มาอธิบายให้มันค่อนข้างครบถ้วน ในเรื่องของการมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย โดยต้องอธิบายว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเหตุใด
อืม
แล้วการสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะสนับสนุนในเรื่องใดบ้าง
อืม
เรื่องใดที่ไม่สนับสนุน การดำเนินการในลักษณะไหนที่จะทำร่วมกัน
อืม
การดำเนินการในลักษณะไหนที่จะแยกกันทำแต่ประเภทนี้คือพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
ไม่ได้ชัดเจนแบบนี้แบบที่ชนชาวโลกเขาทำว่าถ้าเกิดจะให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะให้ทำอะไรยังไงแบบไหน
อืม อืม
เขาก็ทำของเขาไป
อืม
นั่นในส่วนของที่เขาเป็นรัฐบาลไปละ
อืม
ท่านจะร่วมกับเขาอย่างไรท่านก็ว่าไป
เออ
ในเรื่องที่ท่านจะร่วมอันที่สามท่านจะไม่ร่วมท่านก็ไม่ร่วมในส่วนที่ท่านบอกว่าฉันไม่เกี่ยว
อืม
และท่านก็ต้องดูรัฐบาลดำเนินการไป แล้วเวลาที่ท่านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ ท่านไม่ได้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านนะ
ครับ
ท่านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในฐานะที่ท่านเป็นฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ท่านไม่พึงใจในการทำหน้าที่บางประการ
เออ
แต่มันต้องเป็นการทำหน้าที่ที่ไปขัดกับสิ่งที่ท่านบอกว่าเอาพวกเธอทำไปเลยแบบนี้
เออเออ
เอาเราทำร่วมกันแบบนี้
เออ
อันนี้ฉันไม่เกี่ยว
เออ
คุณต้องอธิบายให้ได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆลุกขึ้นมาแล้วตะพึดตะพือบอกว่า ถ้าเธอทำไม่ได้ถ้าเธอทำไม่ดีถ้าฉันไม่พอใจเธอท่านจะเปิดอภิปรายแล้วเรื่องที่คุณกำหนดให้เขาทำมีอยู่แค่2เรื่อง
อืม
แล้วมันจะไปเปิดอภิปรายยังไงล่ะเรื่องที่1เธอต้องทำเรื่องรัฐธรรมนูญให้เสร็จ
เออ
ยกร่างรัฐธรรมนูญตัดฉบับใหม่ไปถามประชาชนจะเอาไหม
เออ
ทำสสรอะไรให้เสร็จนี่มันเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินตรงไหน
อืมอืม
เธอต้องยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่
อืม
ถามว่า2เรื่องนี้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงไม่มี
อืม อืม
ถ้าคุณจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างที่เรียนไงครับว่ามันต้องเป็นเรื่องที่คุณได้บอกไว้แล้วว่าเธอทำเรื่องนี้เองของเธอนะ
อืม
ฉันปล่อยเธอทำ
อืม
ฉันทำเรื่องนี้ร่วมกับเธอนะเอาว่ากันมาร่วมกัน
อืม อืม
เรื่องนี้ฉันไม่ยุ่ง แต่ว่าเธอไปคิดของเธอเองฉันไม่ได้ปล่อยให้เธอทำด้วยนะ ถ้าเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
เธออยู่ของเธอฉันก็ต้องจัดการถ้าหากว่ามันมีเกิดบิดพลิ้วขึ้นถูกไหมครับ
อืม
อันนี้ในส่วนพรรคประชาชนแต่ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้าน
อืม อืม
ไอ้พรรคเพื่อไทยนี่คือฝ่ายค้าน ไม่ได้เป็นฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้ว มันเสมือนหนึ่งว่ามีสามฝ่าย
เออใช่
โดยที่ฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นฝ่ายที่อาจจะดูแฝง
อืม
แต่พรรคประชาชนอย่างที่ผมบอกนะว่าทำไม่หมดไม่ครบถ้วน ถ้าทำครบถ้วนมันคือไม่ได้ร่วมรัฐบาล
อืม
แต่ถามว่าเป็นฝ่ายค้านแท้ๆไหมมันไม่ใช่
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแบบที่ถูกคนกล่าวหาคืออันนี้ก็ต้องให้เครดิตพรรคประชาชนว่าก็พยายามที่จะทำยังไงให้มันเดินไปได้
อืม
ไอ้ที่คนไปด่าว่ามึงฝ่ายค้านมึงไม่ใช่มึงตัดครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรเงี้ยนะ เป็นฝ่ายค้านตลกตายยานตลกตายเลยว่ามึงอะไรมันไม่ใช่หรอกมันมีกลไกของมันอยู่แต่ต้องเอามาใช้ให้มันครบถ้วน
<laughs> เออเออ ครับ
เขาไม่ได้เอามาใช้ครบถ้วน
อืม
คือหนึ่งถ้าเกิดดีที่สุดเลยคือร่วมรัฐบาลไปเลยจะทำอะไรก็ทำว่ากันไป
เออฮะ
คุณก็คุมพวกพรรค ที่มัน แตกกระสานซ่านเซ็นที่ไม่ใช่แค่พรรคภูมิใจไทยถูกไหมครับ
เออเออ
ในฐานะที่คุณมีคะแนนมากที่สุดแล้วคุณก็คุมการบริหารราชการแผ่นดินโดยที่คุณอาจจะได้กระทรวงแบบที่เป็นกระทรวงต้องคุมในลักษณะที่เป็นสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันเช่นกลาโหม มหาดไทยคลังพาณิชย์อะไรก็ว่าไปเนี่ยถูกไหมครับการต่างประเทศเนี้ย
เออครับ
อันนั้นน่ะที่คือจะดีที่สุดแล้วไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับผมไม่ดีที่สุดสำหรับท่านบรรณวิทย์ด้วยนะ
ครับ
ดีที่สุดสำหรับ การเมืองการปกครอง
อืม
ดีที่สุดสำหรับรัฐศาสตร์
อืม
นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ละ
อืม
แต่เอาละท่านไม่เลือกตรงนั้นพอท่านเลือกลำดับที่สองก็คือว่าช่วยค้ำยันทำให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ได้เนี่ย
อ่า
ท่านก็ต้องไปตามครรลองนั้น
อืม
ไม่ใช่ฝ่ายค้านก็จะมันกลายเป็นเหยียบเรือสองแคมไงท่านบรรณวิทย์
เออเออใช่ฮะ
พอมันเป็นเหยียบเรือสองแคมเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าเรือมันห่างกันห่างกันออกไปเรื่อยๆเนี่ยท่านก็ขาฉีกหรือไม่ท่านก็ตกน้ำ
เออใช่ขาแหกเลยฮะครับ
ใช่ ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ว่าพรรคประชาชนเขาจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
สมมุติคุณจะคุมเขาเขาบอกว่าเออดีมันคุมกูมากๆนะเอาเนี่ยวันนี้แม้กระทั่งท่านรองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านกฎหมายท่านจำนวนศักดิ์เนี่ยก็ยังบอกเลย
อืม
ว่าถ้าเกิดเขายังไม่บรรจุวาระเนี่ยยุบสภาได้ตลอดนะ
อืม
ก็แปลว่าถ้าเกิดสมมติคุณจะเปิดอภิปราย คุณ ยื่นญัตติเขายังไม่ได้บรรจุวาระ
อืม
ทางพรรค ภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินเขาชิงยุบสภาออกไป
อืม
สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยได้นะ
อืม
เพราะคุณอยากได้เบอร์หนึ่งสำคัญสุดคือยุบสภาแต่ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ถูกไหม
อืมเออ
แต่ว่าเรื่องรัฐธรรมนูญอะไรคุณอาจจะไม่ได้เลยนะครับ
เออใช่
และบ้านเมืองเนี่ยถ้ามันถึงภาวะการนั้นรวดเร็วเกิน
ใช่
สถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชามันยังไม่นิ่งพอเนี่ย จะไปหาเสียงกันโครมโครมครามครามมันใช่เรื่องเหรอ
เออ เออ
แล้วถ้าเกิดเขายิงมาถล่มเรามาโยนระเบิดเรามาตอนช่วงที่มีการหาเสียงกันแล้วยังไงทำไงดี
อืม อืม อ๋อ
จะให้รัฐบาลรักษาการไปแล้วรักษาการก็บอกว่ายุ่งหาเสียงอยู่เว้ยอ่ะ
เออใช่ อืม
เนี่ยแหละครับมันเป็นซะอย่างนี้มันก็เลย อย่างที่บอกไง
ครับ
ระดับเบาๆก็ใช้คำพูดผิดฝาผิดตัวถ
เอูอ
กไหม
อืม
แต่ถ้าไม่งั้นมันก็ต้องแปรปรวนไปแล้ว
ครับ
หนักกว่าแปรปรวนก็คือมันวิปริตผิดเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย
เออวิปริตแล้วครับคำถามสุดท้ายครับแหมผมอยากคุยกับอาจารย์เจตสัก3
ครับ
ชั่วโมงเลยแม่งมันดิแหมมันเวลามันจะหมดคำถามสุดท้ายผมถามเองเลยผมก็งงนะครับ ผมเป็นสนชนั่งติดกับไอ้บวรศักดิ์นี่นะครับมันนั่งแล้วก็ผมอะบวรศักดิ์บรรณวิทย์ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันแล้วคุยกันทั้งวันอะแม่งเอ้ยแล้วมันก็บอกว่า
ครับ
แบบที่มันอธิบายอะผมก็งงอ้าวเฮ้ย แล้ว อาจารย์วันนอว่าไงว่าอาจารย์วันนอแกก็ไปอีกแบบนึงก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์มีชัยแกเขียนอย่างนี้อย่างนี้ผมก็ถามอาจารย์มีชัยเจอกันทุก2 เดือนนะครับสวไอ้สนชรุ่นผมคุยกันบอกอาจารย์แล้วมันยังไงอ่ะก็มันบอกว่าคุณตีความยังไงมันก็เป็นแบบคุณอ่ะเอาแล้วคนอื่นเขาไม่ตีความแบบคุณอ่ะก็เป็นแบบเขาอ่ะแล้วตกลงมันยังไงอาจารย์เกิดยุบไปแล้วมันไม่ยุ่งแต่หาเลยเนี่ยยุ่งแบบไอ้ประธานไอ้กกตกกตอะไรเนี่ยชิบหายแล้วเนี่ยกลายเป็นตำแหน่งเขายังไม่ได้หมดเลย
ใช่ คือมันยุ่งตรงนี้แหละ
เออ
ถ้ามันยุ่งตรงที่ว่า เอาล่ะถ้าเอาตามรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อมีญัตติ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย มันก็ควรที่จะถือได้ว่ายุบสภาไม่ได้ละ
เออ
แต่ปรากฏว่า รัฐธรรมนูญเรามันก็ไม่เบ็ดเสร็จ มันนี่แหละต้องมาตีความกัน
เออ
แล้วมันก็ไปมีข้อบังคับสภา
อืม
แล้วมันก็มีทางปฏิบัติที่ได้เคยมีการดำเนินการตามข้อบังคับนั้นด้วยก็คือข้อบังคับบอกว่าต้องตรวจให้มันชอบด้วย
อืม
อยู่ดีๆเธอมาถือแค่ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยที่มันยังไม่ชอบด้วยข้อบังคับเนี่ยไม่ได้
อืม
พอพิจารณาตามข้อบังคับว่าชอบแล้วจึงจะบรรจุได้
อืม
จำได้ไหมครับตอนที่ จะอภิปรายคุณแพทองธารจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารจะใส่เรื่องคุณทักษิณได้หรือ
ครับ ครับ ครับ
นานอ่ะจนกระทั่งถึงจะได้ถือว่าเอาละญัตติเป็นผลแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยตอนนี้กำลังเถียงกันเลย ว่าตกลงเนี่ยมันช่วงระยะเวลาไหนมันนานแค่ไหนแต่เอาเป็นว่าที่เกิดชัดๆที่สุดที่พอจะคุยกันได้ก็คือ ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรบรรจุวาระ
เออครับ
ก็ถ้าบรรจุวาระไปแล้ว
อืม
อย่างนั้นก็เปิดอภิปราย ไม่สามารถที่จะยุบสภาได้
อืมแหม
แต่ถ้าก่อนหน้านั้นก็ยุบสภาได้เสมอ
ครับ
ก็ต้องเป็นแบบนั้น
ครับ คนเขาแอบชมอาจารย์เจตแยะเลย เขาบอกว่าอาจารย์เจตเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านรู้เรื่องก็บอกแค่นี้กูก็เข้าใจแล้วล่ะมึงต้องเขาเสนอถ้าเขาก็ได้แต่ที่กูฟังทั้งอีตาบวรศักดิ์ไอ้ตอนนี้ผูกหูก็ตายแล้วมึงก็ผูกหางก็ตายมั้งเถอะวะแล้วก็ฟั
ครับ <laughs>
งอาจารย์วันนอร์แล้วฟังอาจารย์พิชัย ก็ต้องกลับไปเรียนนิติศาสตร์ใหม่กับอาจารย์เจตแล้วเพราะไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ยอาจารย์ชัดเจนเลยก็เขาบรรจุลงไปเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยนะถูกไหมครับ
ครับ
อันเดียวแหมขอบคุณมากเลยครับชัดเจนหน่อยครับ
ได้ครับผมท่านมวิทย์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เจตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่เห็นไหมนี่ละ คณะบดีนิติศาสตร์ตัวจริงเว้ยพูดภาษานิติศาสตร์ให้ชาวบ้านเข้าใจได้แต่ไอ้คณะนิติศาสตร์คณะอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งพูดภาษานิติศาสตร์ให้กูก็ไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจไอ้คนที่จะมาฟังอีกก็ไม่เข้าใจแล้วมันจะไปตีความ ไปกฤษฎีกาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของกูนะ แล้วยังไงอ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงกันเนี่ยมันก็ไปกันเลอะเทอะยกใหญ่เลยนะครับเนี่ย เอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับ ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ